สีสันโซเชียลนะครับวันนี้พามาชมคลิป
ค่ะ
ของคุณครูท่านหนึ่ง
ค่ะ
แกคงแบบ ช่วงนี้แบบ คือต้องการเสพความสุข
อืม
คงแบบทำงานหนักแหละ
ใช
ทำงานหนักก็เลยแบบ
่ ต้องการกำลังใจ
เอ๊ะความสุขที่ใกล้เราที่สุดควรจะเป็นอะไร
อืม ค่ะ
คุยกับนักเรียนสิ
อา
คุยกับนักเรียน
ค่ะ
คุยเสร็จก็เลยบอกนักเรียนว่าอ่ะ จัดมา เต็มๆเอาแบบว่าไม่ต้องยั้ง
ขอแบบชุดใหญ่ๆ <laughs> โอเค
นะเอาแบบว่ามาเป็นชุด
อืม
ไม่ต้องเว้นแม้แต่วินาทีเดียว ไปดูความสุขที่นักเรียนมอบให้กับคุณครูท่านนี้ครับ
นั่นน่ะสิ
สวยเลิศมาก เลิศจนหัวใจวายเลย เลิศจนเยี่ยวปิดออกมาเลย เยี่ยวเหี้ยเยี่ยวลาดเลย สวยที่สุดในโลกเลย สวยนางแบบมาก เลิศเหมือนเศรษฐีเหมือนอาจารย์ลิงเลย คุกกี้สวยเหมือนเบบี้ที คุกกี้สวยเหมือน
เป็นไง
สวยเหมือน
เมื่อคุณครูต้องการพลังบวก
นี่ไงนักเรียนก็เสิร์ฟให้
นักเรียนจัดให้ ไม่มีเว้นแม้แต่วินาทีเดียวนะ
แต่โอ๊ยด้วยความ Gen Alpha เนาะบางคำนี้เราอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ อะไรอ่ะ
สวยเหมือน Baby Three
คืออะไรอ่ะ
เออ
คืออะไรทีมงานรู้ไหม
ฟังทราบไหมคะ
ตุ๊กตาเหรอเหมือนบาร์บี้อย่างเงี้ยเหรอ
ตุ๊กตาเหรอ อ๋อ คือก่อนหน้านี้เราเคยเห็นคลิปไงคุณครูสวยเหมือนเวโกเวล็อบอะไรเงี้ยเอออันนั้น get ก็คือแบบว่าเป็นเพลงอืม
เหรอ คนดูไปคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
5.7 ล้านวิว
โอ้โหเยอะมาก
นะครับแล้วก็บอกว่าเอ๊ะน้องๆสรรหาคำพูดมาจากไหนลูกเก่งมากไม่หยุดเลยคือแบบคนนี้จบคนนี้ต่อได้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็บอกนี่คือวิชาสร้างพลังบวกหรือเปล่า
อืม <laughs> อา
บอกคุณครูว่าทุกคนที่ชื่นชมครูเนี่ยเกรด4ต้องมาแล้ว
ต้องมาแล้วนะ นี
แล้วคุณครูน่ารักนะ
่นะคะ น่ารักนะคะ แล้วก็จริง ๆ แล้วพลังบวกเนี่ยก็สร้างได้จากนักเรียนเนี่ยแหละเนาะนะคะอ่ะไปกันต่อคราวนี้เมื่อกี้พลังบวกใจฟูกันไป
ใช่ ครับ
คราวนี้มาถึงพลังบุญกันบ้าง
ฮะ เอามา
ทำบุญปั๊บนะ บอกเลยค่ะ จะไปปล่อยปลา
ครับ
ยังไม่ทันจะปล่อยดีเลย โอ้โห เห็นผลทันตาเลยเป็นยังไง
ยังไง
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เอารองเท้าหายไปแล้ว เอา มา เอามา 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 เอามา
คือมีสาวท่านหนึ่ง
ใจร้ายมากเลยทีมงานเนี่ย
โอ้ย
ใจร้ายมากเลยเอาคลิปนี้มา
คือ ยิง
คุณไม่ไว้หน้าเขาเลยเหรอคุณไม่ไว้หน้าเขาเลยเหรอแล้วเขาจะอยู่ยังไงอ่ะน้องคนเนี้ย
หมายถึงน้องคนนี้ค่ะ
ใช่น้องคนนี้เขาจะอยู่ยังไงอ่ะ
คือมีผู้หญิงท่านหนึ่งที่เขาโพสต์คลิปเอาไว้เนี่ยค่ะเขาจะไปปล่อยปลาแล้วทีเนี้ยแล้วน้องท่านเนี้ยค่ะเขาคาบรองเท้านี้ไปเดินวิ่งไปและที่บอกว่าเห็นผลบุญทันตาเพราะว่าน้องอะสะดุดขาตัวเอง
ฮะอุ้ย ครับ ที่มาคำว่าอย่าลนเหรอ
คือ อย่าลนอย่าลน
อย่าลนนะลูกอย่างเงี้ยนะ
โอ้เอ็นดูอ่ะ
โอ้ตายแล้วหัวคว่ำขนาดนั้นน่ะ
คือคลิปนี้นะไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนเจ้าของคลิปหรือว่าน้องหมา พี่ก๊อฟ
คุณทีมงานคุณระวังนะน้องหมาจะฟ้องคุณ
PDPA นะ
คุณโดนแน่คุณทำให้เขาเสียชื่อเสียงเสียบุคลิกภาพ
<laughs> ได้เบลอหน้าน้องหรือเปล่า โอ้ย
ใจร้ายมาก
คนดูไปเยอะค่ะเกือบ 4 ล้านวิวอ่ะเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะเขาก็มีหลายคอมเมนต์นะบอกว่าเชื่อเรื่องเวรกรรมไหมดูนี่ค่ะคลิ้ปนี้อ่ะ
ครับ โอ้โห โอ หมดสภาพ
<laughs> เอ็นดูน้อง
เอาเวลาหมดแล้ว
ใช่เวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณชุดพิธีกรจากโซซิสเตอร์นะคะแล้วพรุ่งนี้กลับมาดูข่าวกันได้ใหม่กับ
ครับ
ZAAB TODAY นะคะฝนกับพี่กอล์ฟลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ